สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดนะคะ อะไรยังไงอเล็กซ์มาสั่นอะไรเป็นไรอะ
เอ้ย ตึงตึงมีเรื่องแล้วอ่ะพี่แม่เนี่ย
ตึงเดี๋ยวโดนมันจะมาแกล้งอะไรนี่โอ้ยเสียเวลา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
อะไร
มันเกิดเรื่องจริงอ่ะเนี่ยผมไปตีแบดมาอยู่ดีแขนก็สั่นนี่ขาก็สั่นไปหมดแล้วอ่ะพี่แม่
เป็นนี่เปล่าพาร์กินสันอะ
แต่โรคเนี้ยผมเคยได้ยินมาว่ามันเกิดขึ้นกับคนที่สูงอายุแล้วไม่ใช่เหรอครับ
คือพี่ไม่แน่ใจนะแต่พี่ก็รู้สึกว่าอาการมันเป็นประมาณนี้มันสั่นๆอย่างเงี้ย อุ้ยแต่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
อาการสั่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ของโรคพาร์กินสันอะ
อ้าวเหรอคะ
อย่างนี้คงจะหักโหมตีแบดมากเกินไปนะ
อ้าว
อ้าวเหรอคะ
ครับก็เลยสั่นในลักษณะอย่างนี้
อ๋อ อ้าวแล้วยังไงอะคะอาการเขาจริงๆมันเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
เราไปทำความรู้จักกับโรคพาร์กินสันก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อดีค่ะ
โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติบริเวณก้านสมองที่มีเซลล์ประสาททำหน้าที่ในการผลิตสารโดปามีนซึ่งเป็นสารที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบการเคลื่อนไหวของร่างกายเมื่อมีการเสื่อมลงของเซลล์สมองส่วนนี้ก็จะทำให้ผลิตสารโดปามีนน้อยลงส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวผู้ป่วยจึงมีการเคลื่อนไหวช้าลงและมีอาการสั่นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอะครับเอ๊ะแต่ผมเคยได้ยินมาว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนที่สูงอายุแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างนี้หนุ่มๆแน่นๆอย่างผมมันก็หมดสิทธิ์ที่จะเป็นใช่ไหมครับ
คือโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่พบในคนสูงอายุก็จริงแต่คนอายุน้อยก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ อ้าวเหรอคะ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่สั่นนี่กลับมาสั่นอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ผมไม่ได้สั่นเพราะตีแบดแล้วครับผมสั่นเพราะผมกลัว
เอาเป็นอะไรอะ
ยังไม่ทันไรก็กลัวซะแล้วกลับมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับคุณหมอจะมาบอกถึงสาเหตุของโรคพาร์กินสันห้ามพลาดกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดนะคะและวันนี้ค่ะจะมาคุยเรื่องโรคพาร์กินสันกันต่อ
คือโรคพาร์กินสันเนี่ยเกิดจากการเสื่อมของเซลล์สมอง เพราะฉะนั้นเราก็มักจะพบในคนที่อายุ
ค่ะ
เยอะขึ้นนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ 45 ขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าเป็นอายุมาก มีโอกาสเป็นเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามอายุ
ค่ะ ค่ะ
45 ลงมาเนี่ยจนถึงอายุ 10 20 เนี่ยก็เป็นเพียงแต่พบน้อยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นได้ทุกเพศนะครับ
เออค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ
ค่ะเรื่องนี้เราพอจะดูได้ไหมคะว่าใครที่จะเป็นโรคพาร์กินสันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ เวลาคนไข้เข้ามาหาเราก็ซักประวัตินะครับ แล้วก็ตรวจร่างกายทางระบบประสาท
ค่ะ
นอกนี้เราก็ตรวจร่างกายเรื่องของการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
สังเกตการเดินนะครับ แล้วก็ให้ตรวจการเคลื่อนไหวของแขนขานะฮะคุณลองทำอย่างนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ทำเฮ้อย่างนี้
แค่จีบเนี่ยครับ จริงอะครับจีบแล้วมันจะวัดอะไรได้อะครับ
เออวัดยังไงคะ
ถ้าเขาเป็นพาร์กินสันเขาจะทำได้ช้ากว่าปกติ
อ๋อ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยการทำช้าแล้วเนี่ย เราบอกให้เขาทำใหญ่ๆ มันจะเล็กลงเรื่อยๆ มีอีกวิธีนะฮะ
อ๋อ ทำไงคะ
ลองเขียนดูนะครับ
ค่ะ
เขียนประโยคนะฮะ
ค่ะ
อะไรก็ได้ยาวๆ
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เหรอคะ
ฮะ
อะไรก็ได้เลยนะคะหมอ โอเคค่ะหมอเขียนเสร็จแล้วค่ะ
ครับเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นคนปกติแล้วสังเกตก็จะเขียนตัวหนังสือใหญ่ได้เท่ากันตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าคนเป็นพาร์กินสันเช่นเดียวกับเมื่อกี้ที่จีบมือนะครับ
ค่ะค่ะ
เขียนเนี่ยตัวก็จะเล็กลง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 เรื่อยๆ
อ๋อเล็กลงไปเรื่อยๆอ๋อเหรอคะไหนดูค่ะ
จนกระทั่งแทบจะอ่านไม่ออกเลย นะครับ นี่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค
โอ้โหกล้าเนาะอเล็กซ์หล่อที่สุดในโลก
อ้าวมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
จ้ะ
พรุ่งนี้คุณหมอจะมาบอกถึงอาการของโรคพาร์กินสัน ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะและวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันกันต่อค่ะ
อาการที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการเคลื่อนไหวช้า ผิดปกตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยอาการเคลื่อนไหวผิดปกติเนี่ยจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งก่อนพอเป็นไปเรื่อยๆก็จะเป็นทั้งสองข้างนะครับถ้าเราสังเกตคนไข้เวลาเดินนะครับถ้าเราเจอคนไข้ใหม่ๆเนี่ยเขาจะเดินแขนข้างหนึ่งไม่แกว่ง
ค่ะ อืม อืม
นะครับพอเป็นไปเรื่อยๆไม่แกว่งทั้งสองข้างแล้วตอนจะออกเดินเนี่ยเขาจะเหมือนซอยเท้าอยู่กับที่ยิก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 
อ๋อ ค่ะ เออๆอ๋อ
แล้วพอเดินไปก็หลังค่อมๆเดินไปเรื่อยๆมันก็จะหัวขมำไปเหมือนวิ่งนะฮะทีนี้ไอ้การเคลื่อนไหวช้าการเดินที่ไม่ดีแบบนี้มันก็ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคนไข้เป็นอย่างมาก
อ๋อเหรอคะ โอ้โฮอาการเขาก็เยอะนะคะแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าไม่รีบรักษาเนี่ยอาการเขาจะเป็นหนักขึ้นไหมคะคุณหมอ
คือคนไข้พาร์กินสันมีความจำเป็นต้องรับการรักษาแต่ว่าโรคนี้รักษาไม่หายขาดนะครับโรคยังเดินหน้าเรื่อยๆแต่เราจำเป็นต้องรักษาเพื่อให้เขาอาการต่างๆนั้นดีขึ้น
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ อืม
ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนปกติมากที่สุดนี้ถ้าเราไม่ทำการรักษาเนี่ยอาการต่างๆมันจะเป็นมากขึ้นเขาก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเดินไปแล้วหกล้ม
ค่ะ เออ อ๋อเออๆ
หรือว่าเคลื่อนไหวไม่ได้นอนแล้วเกิดแผลกดทับหรือว่าเป็นมากๆสำลักอาหารนะครับเพราะงั้นการรักษาจึงมีความจำเป็นนะครับ
เออ อ๋อ อ๋อเออ
แล้วไอ้ที่เดี๋ยว ก่อนนะ
ๆอะไร
จะถามอะไรแล้วลืมเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอคิดก่อนแป๊บนึงครับ
อ้าว อะไรเนี่ย
อะไรอะเมื่อกี้
อ้าวคิดออกยังอะ
หายไปละ ยังครับแป๊บนึงขอ1 นาทีครับแป๊บนึงครับ
5 4 3 2หมอคะหมดเวลาแล้วค่ะ
งั้นคงต้องไว้ถามคุณหมอพรุ่งนี้ซะแล้ว แต่ว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร คงต้องติดตามกันละครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
เอ้ยนึกออกแล้วคุณหมอครับโรคพาร์กินสันเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยมันมีสิทธิ์หายไหมครับ
โอ้โหรีบไปไหนเนี่ยค่ะ
คือโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดนะครับ
อ้าวเหรอคะ
แต่ว่าก็มีความจำเป็นต้องรักษานะครับเพื่อทำให้คนไข้เขาอาการดีขึ้น
เออ แล้ววิธีการต้องทำไงบ้างอะคะ
การรักษาหลักเลยคือการรักษาด้วยยานะครับ
ค่ะ
ก็คือการใช้สารโดปามีนนะครับเพื่อไปกระตุ้นสมองนะฮะให้ทำงานได้ตามปกติคนไข้ก็จะต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอนะฮะแต่พอรักษาไประยะหนึ่งเนี่ยคนไข้อาจจะเกิดปัญหาจากการใช้ยาหรือการใช้ยานี้ไม่สามารถควบคุมอาการของโรคได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มีทางเลือกอื่นนะครับเช่นการผ่าตัด
อืม
ใส่เครื่องกระตุ้นสมอง
ค่ะ
นะครับเพื่อทำให้การทำงานของสมองนั้นนะดีขึ้นนะฮะอาการของท่านก็จะดีขึ้น
อืม คือโดยปกติเราเวลาเป็นโรคนั้นโรคนี้คุณหมอก็จะบอกให้เรากินอาหารที่เป็นประโยชน์ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นพาร์กินสันนี่พวกนี้ช่วยไหมอะคะ
คนไข้พาร์กินสันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขาดอาหารอยู่แล้วนะครับเพราะเคลื่อนไหวช้ากินช้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการได้รับประทานอาหารที่ดีและเพียงพอเนี่ย
อ๋อค่ะ
มีความจำเป็นมาก
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนการออกกำลังกายนั้นก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะเป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อและไขข้อเนี่ยได้รับการเคลื่อนไหว
อืมค่ะ อ๋อ
ไม่ยึดติดนะฮะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด โรคแทรกซ้อนอื่นๆนะครับ
อ๋อค่ะ
นะ ก็อาจจะใช้การเดินการวิ่งเหยาะๆนะครับ
อืม ค่ะ
หรือขี่จักรยานนะฮะทั้งนี้ก็ควรสอบถามแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ไป ไป ไปออกกำลังกายกันพี่แม่ไปลุกสิ
โอ้โหฟิตเลย
พรุ่งนี้คุณหมอจะมาบอกถึงการรักษาโรคพาร์กินสันอีกหนึ่งวิธี ติดตามชมกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ และวันนี้นะคะ คุณหมอก็จะมีวิธีการมาบอกถึงวิธีการรักษาของโรคพาร์กินสันอีกหนึ่งวิธีด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับและนั่นก็คือการทำกายภาพบำบัดซึ่งทำได้ง่ายๆและทำได้ที่บ้านด้วยครับ
การทำกายภาพบำบัดก็จะเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วและถูกต้องขึ้นนะครับ
อืม
เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกครับ ท่าที่ 1 ท่าบริหารคอ ท่านี้ก้มหน้าให้คางจรดกับหน้าอก เงยหน้าไปข้างหลัง ทำประมาณ 10 ครั้ง และพยายามทำให้ช้าและเอียงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ท่าที่ 2 ท่าบริหารไหล่ ยกหัวไหล่ขึ้นทั้งสองข้าง นับ 1-5 แล้วค่อยคลายลง ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะตรงๆ ให้แนบกับใบหู นับ 1-5 แล้วค่อยๆเอามือลง ท่าที่ 3 ท่าบริหารในกรณีที่ก้าวเท้าไม่ออก ให้ผู้ป่วยยืนเกาะเก้าอี้ โต๊ะ หรือยืนพิงกำแพง ย่ำเท้าอยู่กับที่สลับซ้ายขวา โดยพยายามยกเท้าแต่ละข้างให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
โอ้ยอย่างนี้ผมก็ทำบ่อยครับหมอนี่
โอ้โห นี่ โอ้โห นี่มันเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่มันท่าเต้นโชว์หญิงแล้วไม่ใช่ละ
จริงๆไม่ใช่หรอกครับการทำกายภาพบำบัดเนี่ยต้องทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อ่า
การทำรวดเร็วทันทีทันใดเนี่ยถือว่าเป็นการที่ทำไม่ถูกวิธี
เห็นปะ
อ้าวเหรอครับผมก็นึกว่ามันเหมือนกัน
เออ อ๋อ
ต้องช้าๆหน่อยใช่ไหมครับ
แต่ยังท่าเดิมอยู่อ่ะ ก็ได้นะ
กลับมาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าเราจะพาไปทำความรู้จักกับโรคไหนกันอีก กับรายการ Health Me Please.